ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ กราบสวัสดีแฟนเพจสันขวานที่รักทุกทุกท่านครับผมนะ วันนี้ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะขอรับ วันนี้ไปพบกับเทคนิค การดูพระผง เมื่อวาน เราดูพระเหรียญ วันนี้เราไปดูพระผง เรื่องเหรียญน่ะเมื่อวานน่ะเราดูบล็อกจริงไปแล้ว นะผมเพิ่มเทคนิคการดูงานในแต่ละช่วงพศ วันเนี้ย มีคนส่งพระผงมาถามผม นะครับเขาถามผมว่าโอ๊ต เราอะ ได้หลวงปู่เผือก มา ผมก็ถามว่า หลวงปู่เผือกไหน เขาบอกหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเขาก็บอกผมว่า นะแต่ทันไม่ทันน่ะ นะ เราไม่รู้ นะครับโอ๊ตดูเองเลย ทันไม่ทันอ่ะโอ๊ตดูเองเลยผมก็บอกว่าเอางี้พี่ง่ายนิดเดียวนะครับ การเล่นพระผงอ่ะ เหมือนเหรียญเลยครับ ให้เราดูว่าในช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลา เขาสร้างพระผง ด้วย ตัวประสานที่คล้ายคลึงกัน
ในแต่ละยุคแต่ละยุค
ในแต่ละยุคอ่ะจริงไหมอ่ะ
ใช่
จริง
แต่ละยุคแต่ละยุคก็จะมี
คือมันสิ่งที่ผมพูดเมื่อวานน่ะ มันไม่ได้แค่ผงนะ เหรียญก็ใช่ แบงค์ลองหาปิดตาปู่โต๊ะถ้ำสิงโตทองแล้วก็คือพี่ต้องการผงที่ปีเดียวกันน่ะคนละวัดอ่ะ
โอ้ ผมเมื่อวานเหรียญวันนี้ผม
ใช่มันเหมือนกันครับ ให้ดินก็เหมือนกัน
วันนั้นเห็นอยู่ไหนเอ๊ะ
จะทองเหลือง เขาเหมือนกันเหรียญหล่อว่าในว่าลักษณะงานแบบนี้เป็นงานของช่วงปีพศอะไร นึกในใจเลย นะครับว่านะ โทรทัศน์ขาวดำมีปีอะไรแล้วโทรทัศน์สีมีปีอะไร
ใช่
ฉะนั้นก่อนหน้านี้ไม่มีทีวีสีอ่ะง่ายๆ
ง่ายๆเลย
เหมือนกันโทรศัพท์สมัยก่อนเป็นปุ่มกดสมัยนี้เป็น touch screen touch screen มีมาตอนปีพศอะไร นะครับเจ้าโอมาแล้วโอ้โห โอต้องการผงปีเดียวกันที่เหมือนกันเช่นวัดไร่ขิงกับหลวงพ่อแก่นจันทร์หรือหลวงพ่อแก่นจันทร์กับสมเด็จพระแท่น
เนี่ย
นะเช่นพ่อกวยกับพ่อแพร
มาก
นะนี่เจ้าโอมาแล้วมีคนมาบอกผมว่าพี่ นะ ผมไม่ไหวแล้วผมไม่รู้จะเล่นพระอะไร คือพระที่เล่นกันอยู่ เอาลงไปในกลุ่มอ้าวแอดมินกลุ่มเขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ใช่ป่ะ
ดีดออก
ไม่ได้ดีดออกเลยเพื่อน
อ๋อ
ไม่มีการเคาะราคา
อืม
คือคุณเอาพระแท้ลงไปในกลุ่มคุณเคยเจอไหมไม่มีคนใส่ราคา เอาง่ายๆพูดคำเดียวเลยไม่มีอะไรเยอะเลย นะลองเอาเหรียญโกพ่อเงินลงในกลุ่มพ่อเงินนี่มีคนเคาะราคาไหม
อืมจริงจริง
คุณลองขอโทษนะครับคุณลองเอาเหรียญปูเพิ่มลงกลุ่มปูเพิ่มดิมีคนเคาะราคาไหม เนี่ย สิ่งที่ผมบอกเนี่ย คือที่ไม่มีการเคาะราคาเพราะว่า เนี่ย เป็นพระที่ คนอื่นเขามีหมดแล้ว เป็นพระที่ไม่ขาดการสืบทอด เรื่องพุทธคุณ เรื่องความเก่ง จนลงมาปุ๊บคนไม่รู้เนี่ยคือพระอะไร ฉะนั้น นะครับผมจึงบอกแบบนี้เลย นะว่าอ้าว นะ มาเล่นพระเก่าสิ พี่ไม่เอาหรอกพระเก่าเล่นยาก ผมบอกนะพระเก่าอ่ะเคยเล่นหรือยัง ไม่เอาพี่เล่นยาก
พระเก่ามีธรรมชาติให้ดูนะ
ผมบอกเคยเล่นหรือยัง มันก็ฐานะไม่เคยอ่ะ นี่ไงคุณยังไม่เคย เล่นพระเก่ายังไม่เคยดูพระเก่าเลยแล้วทำไมถึงบอกว่ายาก เห็นไหม ถูกป่ะครับผมบอกง่ายๆนะพระผงอ่ะจะเล่นพระผงให้ได้ตังค์อ่ะ มันง่ายง่ายกว่าเล่นพระ จำทีละหลวงพ่อและเล่นพระ กระแสอีก คือผงแยกเป็นผงคุกลัก ผงแยกเป็นผงยา ผงแยกเป็นเนื้อว่าน ผง แยกเป็นผงพุทธคุณ สีดำ ก็เรียกว่าผงใบลาน5 อย่าง แล้วผงคุกลักอ่ะ แบบที่เก่าอ่ะ คือแพง ไม่ต้องจำว่าหลวงพ่ออะไรแพงนะผมบอกน้องผม นะเฮ้ยเองไม่ต้องจำนะว่าหลวงพ่ออะไรแพง แต่ถ้าผงคุกลักเป็น100 ปี เองขายได้แน่นอน ไม่ต้องขายใครอะขายพี่นี่แหละ นะ ผงยา ถ้าผงยาเก่าระดับเป็น100 ปี เองขายได้ตังค์แน่นอน ผงใบลานเก่าเป็น100 ปีองค์ขายเองขายได้ตังค์แน่นอน ผงพุทธคุณเก่าเป็น100 ปีเองขายได้ตังค์แน่นอน และเองขายได้ตังค์เยอะด้วย อ้าวพี่ แล้วผมไม่รู้หลวงพ่ออะไรอ่ะผมจะขายได้ตังค์ได้ยังไง คุณเชื่อไหมคุณเอาผงคุกลักอายุเป็น100 ปีไปให้เซียนดู คุณได้ตังค์
รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะเขาซื้อแน่นอน
เขาซื้อแน่นอน คุณเอาผงใบลานอายุเป็น100 ปีไปให้เซียนเซียนซื้อแน่นอน คุณเอาผงยาที่เก่าเกิน100 ปีไปให้เซียนเซียนซื้อแน่นอน ซื้อชนิดที่เรียกว่าไม่ให้คุณกลับบ้านแน่นอน คุณเอาผงพุทธคุณอายุเป็น100 ปีไปให้เซียนพระดูเนี่ยเซียนนะไม่ใช่พ่อค้านะคุณได้ตังค์แน่นอน
ที่เขาซื้อแน่
เหมือนผมเนี่ย คุณได้ตังค์ผมนะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วอ่ะพูดภาษาวัยรุ่น มีไม่กี่หลวงพ่อที่สร้างพระได้ คุณเข้าใจไหมครับ พระเก่าเนี่ย ที่เกิน100 ปีอ่ะ มีไม่กี่หลวงพ่อครับ ที่สร้างพระ ฉะนั้น วัตถุมงคลที่เก่าเกิน100 ปี ก็จะตรงกับหลวงพ่อที่ดัง และแพงแทบทั้งสิ้น นี่แหละครับ คือหลักเกณฑ์หลักการ ที่พระเก่า จะเป็นอาการเตะหมูเข้าปากหมา คือเด็กยุคใหม่เขาบอกพระเก่าเล่นยาก ก็เอาไปขาย นะเซียนก็ขอซื้อถูกๆเห็นไหมฮะ ลองคุณเอาผงยาอายุเกิน100 ปีมาวางขายดิ ก็ต้องตรงกับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นที่แน่แท้ ผงยาจินดามณี100 กว่าปีที่แล้วมีใครสร้างอ่ะ แทบจะมีปู่บุญองค์เดียวเลย คุณลองไปเอาผงคุกลักอายุเกิน100 ปีมาดิครับ ก็จะมีใครอ่ะ พ่อแก้ว ปู่สุข ปู่จีน ปู่ไข่ ปู่เอี่ยม ตรงอะไรก็แพงอ่ะ หาตังค์ง่ายไหมกับพระเครื่อง ก็ต้องไปนั่งจำว่าหลวงพ่ออะไรขายได้เท่าไหร่ พระบางอย่างเล่นครับ นะฮะขายได้5,000ปัจจุบันก็ซื้อ5,000ขาย5,000ปัจจุบันซื้อ4,000บางที4,000ก็ไม่มีคนซื้อต่อ ไอ้ที่เคยขาย5,000บอกขาย5,000ก็ไม่มีคนใส่ราคาเลย ถามจะซื้อเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ บอก3,000เอาไหมมันบอกไม่เอาเจ๊งเลย พระราคาลง พระเหล่านี้คือพระที่มีปริมาณมาก เขาได้องค์หนึ่งไปแล้ว เขาไม่เก็บองค์ที่สอง แต่พระเก่าอ่ะ มีน้อย คนบางคนรอ5 ปี10 ปียังไม่ได้เลยนะครับ ซื้อ 4,000 ขาย 5,000กำไร1,000แต่ถ้าคุณซื้อพระเก่าไม่รู้ที่เล่นเก่าไว้ก่อน คุกลักเก่าดูให้เป็น ผงยาเก่าดูให้เป็น ดินเก่าดูให้เป็น ใบลานเก่าดูให้เป็น และเอาไปยื่นขายเซียน ได้ตังค์แน่นอน มาขายผมนี่แหละ ไม่ต้องขายใครหรอกครับผม เห็นไหมเพราะผุดวังเวียน ก็แพง อ่ะ ฉะนั้นวันนี้ไปดูวิธีการเล่นพระของผมกัน รู้ที่ไหม เก่าไหม เก่า มีการเสียบไม้แล้วงัดขึ้น เอาดิแบบเนี้ยใครมีขายผม เอาแบบถูกๆแล้วกัน 30,000 เนี่ยใครมีเอามาขายผมได้ 30,000 ไม่ต้องรู้หลวงพ่ออะไร แต่เอาให้เก่า เนื้อผงคุกลัก เนื้อผงคุกลักในอดีตก็มี ปู่บุญ ปู่สุข พ่อแก้วเครือวัน ปู่ไข่ จบอ่ะยัง พอคุณได้แบบนี้มาปั๊บถูกไหมฮะคุณอยากจะดูว่าเอ้ยพี่ ปู่บุญวัดกลางบางแก้วอ่ะผมได้มาองค์หนึ่ง นะแต่ผมไม่รู้แท้หรือเปล่าพี่ เดี๋ยววันนี้คุณจะนะ เก็ตเลย เล่นพระยังไงให้ได้ตังค์ง่ายๆเนี่ย ผมมาเจอแบบนี้ ถ้าดูพิมพ์ ไม่รู้ที่ไหนพี่ คนที่ เริ่มเล่นพระ ดูพิมพ์ แต่เซียนพระเก่าๆ เขาดูความเก่า เนื้อคล้ายกันไหม เกือบคล้าย แต่สิ่งที่คล้ายกันคือความเก่าไง นะแต่อย่างผมคือเฮ้ยไอเนี้ยเก่าไป100 ปี จริงเหรอพี่โอ๊ตอย่างนี้มันเก่าอ้าวคุณดูปู่เพิ่มดิ เนี่ยผมมีเทียบไปเห็นเลย คุณดูปู่เพิ่มดิ กับองค์เนี้ยต่างกันเยอะไหม ไม่เห็นพาไปส่อง ไม่เห็น พาไปส่อง เก่ากว่าไหม หรือจะมาเป็นนะครับ ยุคนี้95อันไหนเก่ากว่า เห็นไหมครับนี่95อันนี้ ใช่ไหมฮะเนี่ยหลักการง่ายๆเลย เรียงตามความเก่า คนที่ดูมาไม่เป็นพี่มาอะไรอะพี่
อืม
วัดอะไรอะ แต่เซียนพระเจอเนื้อแบบนี้ปังเท่าไหร่หนอ
อืม
เท่าไหร่อะน้อง ไม่รู้ที่พี่ 5,000 แล้วกัน 3,000 ได้ไหม
อืม
สุดท้ายลงหน้าหนังสือ
ได้ แพงเลย
ปูบุญว่าจางบางแก้วเนื้อผงยาจินดามณี อุ้ย หลุดอีกแล้วเรา ไม่ครับถ้าคุณใช้ความเก่าในการดูให้คุณเปิด 20,000 เขาก็ต่อซื้อ
ใช่มีตัวเลขแน่นอน
บางครั้งการที่เราเปิดพระถูกอะทำให้เขารู้ว่าเราดูพระไม่เป็น อย่างเช่นพระ10,000อะคุณเปิด 2,000 อะถ้าเขาจ่าย 2,000 เลยเดี๋ยวคุณตกใจ เขาก็เล่นละครให้เนียนหน่อย 1,000 ได้ไหมจบสัก 1,500 เนื้อผงคุกลัก ผ่านไป ผมมีผงคุกลักประมาณเนี้ยคุณคิดดิ เนี่ย ผงคุกลักที่หลากหลายหลวงพ่อผมเก็บประมาณนี้อย่าเก็บพระตามผมอย่าตกใจพระที่ผมเก็บ หากันให้ฟัก เนี่ย ผมคือวันวันหนึ่งอะ ผมดูพระ หรือผมมีพระดูเนี่ย ในแต่ละอย่างอะดินชินผงเนี่ย ผมอยากรู้ว่าข้างเป็นยังไง ผมก็ข้างตามต้นไม้มาศึกษา อย่างเงี้ยบอกเฮ้ยพี่พิมพ์นี้เป็นปูเอี่ยมวัดหนังเอามาส่องเฮ้ย ไม่ถึงอะ ถูกป่ะนี่มันหลังปี2500หรือไม่ก็2500บวกลบ9ไปปลาย อ้าวพี่แล้วถ้าเก่าเป็นยังไงอ้าวมันจะไปยากอะไรล่ะ ผมก็หยิบนี่มาไง
เนี่ยครับ
เนี่ยเก่า คือเวลาคุณมาหาผมอะผมจะมีพระให้ดูพอผมมีพระให้ดูคุณก็จะคลายความสงสัย นี่ผงใบลาน ปี0กว่า ถึง1กว่า ก็ประมาณนี้ รู้ได้ไงอันนี้0กว่าถึง1กว่าอ้าว มันจะไปยากอะไรคุณมาหยิบปู่ทวดวัดประสาทมาดิเนื้อเดียวกันไหมล่ะ อ่ะอันนี้แต่ละช่วง นะครับอ้าวคราวนี้เราไปดูอย่างเรื่องสมเด็จกัน อย่างหนึ่งก่อนนะเรื่องพระผงอ่ะผมจะย้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระผงอ่ะ ขึ้นอยู่กับสูตรทำเนื้อ ไม่ได้แตกต่างอะไรกับน้ำจิ้มซีฟู้ด หรือการทำอาหารสูตรแต่ละร้าน ขึ้นอยู่กับส่วนผสมของสูตรในการทำเนื้อ พระ สูตรและส่วนผสมแบ่งเป็นอะไร แบ่งเป็นมวลสารและปริมาณส่วนผสม ตั้งใจฟังดีๆนะ นะครับในสูตรของพระเนื้อผงเนี่ย นะครับเราแบ่งเป็น นะ ปริมาณ นะครับกับส่วนผสมเช่นคุณทำต้มยำ คุณรู้ว่าต้มยำใส่ข่าใส่ตะไคร้ ใส่มะนาว แล้วทำไมต้มยำแต่ละร้านรสชาติจึงไม่เหมือนกัน นะส่วนผสมเดียวกัน ปริมาณต่างกันรสชาติต่างกัน ฉะนั้นในพระสมเด็จสมัยก่อน เรื่องตัวประสานตัวเข้าประสานน่ะ อาจจะรู้เหมือนกันหลายอาจารย์ แต่ก็มีไม่กี่อาจารย์นะ100 กว่าปีที่แล้วอะให้ประมาณสักไม่เกิน10หลวงพ่อที่ทำพระเนื้อผง ที่เป็นพระสมเด็จ นะครับฉะนั้น นะอย่าง เนื้อผง ใส่น้ำมันตั้งอิ้วเหมือนกัน รู้ว่าใช้ตั้งอิ้วเนี่ยเป็นตัวประสาน รู้ว่าใช้กล้วยเนี่ย เป็นตัวประสานแต่ปริมาณ ที่แตกต่างกัน ก็ทำให้พระ แตกต่างกันจึงเรียกว่าสูตรของแต่ละวัด บางคนอาจจะเข้าใจยากแต่ผมน้อยคุณรู้ทฤษฎีก่อน แต่ถ้า สูตรผสมต่างกันเลยเช่น น้ำจิ้มซีฟู้ด ร้านหนึ่งใช้น้ำตาลทราย อีกร้านหนึ่งใช้น้ำตาลปี๊บ อันนี้เขาเรียกว่าส่วนผสมต่างกัน ทำให้เนื้อ ต่างกันออกไปเลย คุณเชื่อไหมว่าพระผงแต่ละวัด เนื้อไม่เหมือนกัน อันนี้หนึ่งอย่างก่อนนะถ้าไม่ใช่สูตร ที่มีตำราใส่ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นที่เขียนเป็นสูตรไว้เนี่ย ไม่ได้ใช้สูตรเดียวกันสร้างพระจะออกมาไม่มีทางเหมือนกัน ถ้าไม่เชื่อ ค่อยสิพาไปเบิ่งอันนี้ท่ากระดาน นะปูเหรียญหนองบัว เหมือนกับสมเด็จพ่อแพรไหม สมเด็จเจ้าคุณนอ เนื้อเหมือนปูเหรียญไหม เนื้อเหมือนพ่อแพรไหม ฉะนั้น นะครับ ถ้าเราจะศึกษาพระวัดหนองบัว เราไปดูนะครับปู่ยิ้มปู่เหรียญเนื้อจะเหมือนกัน นะแต่อย่างแรกคุณต้องรู้ก่อนว่าถ้าไม่ได้ผสมโดยตำราเดียวกันว่าใส่อันนั้นเท่านี้อันนั้นเท่านั้นน้ำมันเท่านี้กล้วยเท่านี้ไม่มีทางที่จะออกมาเหมือนกัน ยังอาจจะยังไม่เชื่อวัดป่าปากลัด พระแก้ววัดโป่ง เหมือนกันไหม นะ นี่ปู่ทวด คือถ้าใช้ส่วนผสมไม่ได้เป็นตำราเดียวกันอะไม่เหมือนกันแน่นอน คราวนี้ ผมจะมาพูดถึงพระที่คุณอยากได้ที่สุดคือพระสมเด็จโตพรหมรังสี พอเรามาพูดถึงพระสมเด็จโตพรหมรังสี คุณต้องรู้ ว่า อะไรใช้วิเคราะห์พระสมเด็จโตหนึ่ง สูตรการผสมเนื้อ สูตรการผสมก็คือ ใส่ปริมาณเดียวกัน ต้มยำแต่ได้รสชาติเดียวกัน ให้ทำเมื่อ100 ปีที่แล้วกับตอนนี้ก็เหมือนกัน แต่ต้มยำไอ้ถ้วย100 ปีที่แล้วมันบูดขึ้นลาไปแล้วไอ้ถ้วยที่เพิ่งทำมันยังไม่ขึ้นลา ก็เปรียบเทียบกับว่าพระสมเด็จสูตรเนี้ยองค์ที่ทำเมื่อ150 ปีที่แล้ว เขาจะมีกายภาพ พร้อมความเก่าแต่ปัจจุบันจะยังไม่มีความเก่าแต่นะฮะเนื้อส่องเข้าไปก็จะคล้ายๆกันถ้าทำจากสูตรเดียวกัน ผมจึงเลือกสิ่งนี้ว่าสูตรสมเด็จ คุณโอเคไหมคุณเห็นยังว่าพระถ้าคนละวัดไม่ได้ใช้สูตรเดียวกันในการผสมเนื้อพระต่างกัน และอันไหนอะลูกพ่อกลวยพ่อแพร พ่อขอมา
พ่อของ
ผงน้ำมันน่ะพ่อกลวยพ่อแพรพ่อขอมา
พ่อกลวยให้มากี่กำอ่ะมีพ่อกลวยมา
นะโอ๊ตต้องการพ่อกลวยพ่อแพรพ่อขอมผงน้ำมันที่ให้เขารู้ว่าปีเดียวกันเขาเป็นเนื้อเดียวกันลูก ไม่ได้เอาหลวงพ่อนะหนูเอาเนื้อดินพ่อกลวยมาจะใช้ได้ไหมลูก
ได้ผงน้ำมันพ่อกลวยมีให้ไปแล้ว
เอาพ่อขอมมาด้วยพ่อแพรมาด้วย เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยอันเนี้ยเป็นเนื้อโรงงาน คุณดูนะทำจากโรงงานเดียวกันเนื้อโรงงาน เหมือนกันไหม เหมือนกัน คนแกะพิมพ์ยังคนเดียวกันเลย ตามคนมาดู ช่องลม15ไล่ขิง14พ่อขาววัดพญาออก วัดไผ่ลงวัว14เห็นไหมนี่คืองานในช่วงปีหนึ่งกว่า ที่ทำจากโรงงานไม่ได้ทำที่วัด นอกจากเนื้อที่เป็นเนื้อเดียวกันคนแกะพิมพ์ยังคนเดียวงานออกมาเป็นงานของ คนทำที่มีอายุอยู่ตอนนั้นน่ะ นะอันนี้เก็บแล้วลูกเขาเห็นแล้ววางไว้หน่อยโชว์เขา ยุคที่มีผงน้ำมันแบบนี้ พ่อขอมี พ่อกวยมีพ่อแพรมี ผมเชื่อเพื่อนๆหลับตาเพื่อนๆก็นึกออก นี่ เห็นไหม มีพ่อแพรไหมสายลุงอ่ะ ฉะนั้นนี่คือเนื้อผงน้ำมัน ในช่วงเวลาเดียวกัน เนี่ย คือเขาเรียกว่าชิ้นงานในแต่ละยุคคุณเคยเห็นพระเนื้อแบบนี้ ใน100 ปีที่แล้วไหม
พ่อของ
เห็นไหมคุณเคยเห็นเนื้อแบบนี้ในพระสมเด็จโตไหม หรือคนเคยเห็นพระแบบนี้ สร้างในปัจจุบันเปล่า ง่ายๆเขาไม่ไปสับยุคกันครับ นี่พ่อแพร เห็นไหมพ่อแพร เขาไม่ไปสับยุคกัน โอเคนะผ่านไปอีกหนึ่งซิงเกิล คราวนี้เรารู้แล้วว่า นะช่วงเวลาเดียวกันเขาจะส่วนผสมความเก่าเหมือนกัน คราวนี้ผมจะพาลงลึกไป